สิบเจ็ดโลค่ะ แต่ว่าน้ำหนักเบลลี่คือ หนักกว่าพี่ๆ เบลลี่คลอดมาสามโลสองสี่สิบ แล้วรถเบนซ์กับบีเอ็มคนละสามโลนิดๆค่ะ ไม่ถึงสามโลหนึ่ง รถเบนซ์อะสามโลเจ็ดสิบ บีเอ็มประมาณสามโล บีเอ็มน่าจะสามโลหนึ่งนิดๆค่ะ ไม่ไม่ไม่หนักมาก แต่คนนี้สามโลสองสี่สิบเลย แม่ให้เลยก่อนค่ะ ให้เลยก่อน หน้าหนูอื้อมาแน่เลยเนี่ย กลิ่นนี้ใช่ เป็นกลิ่นที่คุ้นเคย เป็นกลิ่นที่แม่คุ้นเคย คุ้นเคยเลยค่ะ เดี๋ยวต้องย่อยก่อนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเพื่อนแล้วหนูร้องแล้วหนูแหวะนะคะ มาให้แม่เลยก่อนแป๊บเดียว
เจ็บหัวเปล่าลูก เจ็บไหมนะ เจ็บ
อ้าว อุ้ยหัวโคกอะไรอ่ะ
หัวโคก
โคกอะไรอ่ะ
นิดเดียว
ผนังเหรอ
ไม่มีใครทำทำเอง
อ่ามาหาแม่ดิ โธ่พี่บีเอ็มนะ
มาหาแม่ดิลูก
มานี่มาหาแม่มา ก็เล่น โอ้โหบ้าพลังอ่ะ
มาหาแม่มาลูกมาไปหาแม่
มา มานี่มาลูก
ไม่เจ็บไม่เจ็บ ป่าผนังแกล้งหลาน
โธ่
ปะ
ก็หนูเล่น
จะกระโดดทำไมล่ะลูก โอ้ยย่าตีมันเขา
ตีเลยตีเลย
เล่น <laughs> ทำไม ยิ้ม
ตกใจ
ยิ้มอะไร พี่พีเอ็มเหรอ พี่พีเอ็มชนนะ พี่พีเอ็มชนนะ
ทางฝ่านี่มันหืมใช้ไม่ได้
ย่อยก่อนนะคะ เอาฝาผนังเหรอ โอ้
ฝาผนังมันไม่ดีเนี่ยมันทำหลานได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะตีมัน
เคิมนะเคิมนะ อ่ะเดี๋ยวเช็ดอึแล้วเดี๋ยว
ตีมันเลย
เช็ดตัวเลยเย็นแล้ว
อ๋อเงียบเงียบ
อึมาแล้วเนี่ย กลิ่นโชยแล้วเนี่ย ไหนไหนดูสิแม่ดูสิใครทำ หนูทำเองใช่ไหม
มันดำหนู
ฮะ ก็หนู ก็นี่ไงแม่ถึงบอกว่าเล่นต้องระวังเราอะจะเจ็บตัว เราเล่นแรงๆและตีลังกาตีอะไรแล้วเราอะเจ็บเอง เห็นไหม เห็นไหม อันนี้ทีไหนแม่ดูเปล่าให้โดนตรงไหน ไหนโดนตรงไหนดูสิ
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมล่ะ
เนี่ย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  ยังจะตีลังกาต่อย เรานี่มันจริงๆเลย อืม
เนี่ย
แหม แหมพี่บีเอ็มนี่จริงๆเลยเชียว
เมื่อคืนเมื่อคืนขำๆนี่เขาเล่นอย่างนี้เนี่ยเขาก็ตะเบงเสียงอ้ายนี่เอาบ้างเลยนะเฮ้ ท่านี้นะ ป้าก็ไปชะโงกดู ไปชะโงกดูนึกว่าเขาเปล่าหรอกเงียบ
เงียบ
แค่
แกล้งกัน
พอนี้อ่าคนนี้แง่อันนี้ก็เอามั่งเลยส่งเสียงมั่งอ่ะ
ส่งเสียงจ้ะ ส่งเสียงแข่งกับพี่บีเอ็มเหรอคะ
เออ ไอเราก็นึกว่าร้องไห้เปล่าหรอกร้องมา
เฮ้แลบลิ้นทำไม
ร้องมาแง่เดียวเองแล้วก็หยุด จ๋า ย่าจะนอนไงย่าจะไปทำกับข้าว ไม่ได้ย่าจะเย็นแล้ว
เนี่ย เดี๋ยวเช็ดตัวเดี๋ยวเช็ดตัว ดูทำ
จะเอานมอีกไง ย่าทำเครื่องเตรียมเสร็จแล้วย่าตั้งกระทะไว้เนี่ย
<laughs> ทำไมอ่ะ
ย่าจะไปผัดกะเพราแล้วก็ทอดปลาทู
มานี่มาหาแม่มาจะเอาอะไร
จะให้นอนกับเขาไม่นอน
เดี๋ยวแม่นอนด้วยไหมเดี๋ยวแม่นอนด้วยเดี๋ยวแม่
ให้แม่นอนดีกว่า เงียบเงียบนะฮะไม่ร้อง
งี่เง่าอ่ะเราอ่ะ
อื มเอเอนกขมิ้นนะ
โอ้ยจะต้องกล่อมอีกนะพี่บีเอ็มนี่
นกขมิ้นเหลืองอ่อนเอ
อะ พี่เอ็มนี
้ย่
พี่เอ็มนี่ดื้อ
ทำแล้วจะนอนไหน
ใช่ค่ะคือคืนมาก
นอนห้องซ้ายหรือนอนห้องขวา
บีเอ็มอ้อนอ้อนเยอะมากเลยตอนเนี้ย
ยิ้ว หรือจะนอนห้องหน้าห้องหลัง
จริง
มีกี่ห้องกันเล่า
<laughs>
หนูจะมีกี่ห้องมีแฟนกี่ห้อง
โอ้ยกลิ่นโชยเลย
เดี๋ยวไปเช็ดอึให้น้องก่อนได้ไหมมันหลับแล้วน่ะดูน่ะ
อ๋อสุมามานเหรอ สุมามาน่าจะต้องอีกสองเดือน ถ้าเดือนหน้าเล่นลิเกได้แล้วแต่สุมามาน่าจะต้องรออีกสองเดือนสามเดือนนะคะเพราะว่าถ้าถ้าแบบ ถ้าแบบว่าอาละวาดแบบกรี๊ดมาทีนึงเนี่ยแผลอาจจะแยะ
แล้วย่าก็นอนกับหนูอยู่แล้ว เล่นเบาๆไปก่อน
ขี้หึงเลยเนี่ยเดี๋ยวเช็ดตัวทีเดียวเลยนะ
อะเล่นเบาๆไปก่อนนะนกขมิ้นนะ
หลับแล้วอ่ะ
อันนี้น่าหลับนะ อ่ะลืมตาลืมตาลืมตาดูเออเออเออ
เออ
นอนดีๆเอานี่ไงเลี้ยงแล้วนี่ไงเดี๋ยวจะหาว่าไม่กล่อมอ่ะกล่อมแล้วนี่อ่ะ
โอ้ยคุณพี่
เอ เออเอาเอ
ต้องกล่อมอีกเนาะ
นกขมิ้นนะเหลืองอ่อนนะค่ำแล้วจะนอน
อันนี้มาดูเด็ก
บ้านไหน จะนอนบ้านซ้ายหรือบ้านขวา หรือข้างหน้าหรือบ้านข้างหลัง
นี่ นี่
สงสัยจะมีหลายบ้านแน่เลย
นี่ดูเด็กนี่ ดูนิ้วเขี่ยคิ้วด้วยนี่
เออเห็นไหมเนี่ยจะนอนบ้านซ่้ายหรือบ้านขวา
นี
เป็นไงคิ้วมันเป็นไงลูกบอกสิ
<laughs> อายอายอาย ดูน้องกันค่ะ
อืมอีอีอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าไม่กล่อมอ่ะเอ้ย
เออ โอเคค่ะ
ก็กล่อมแล้วนี่ไงโอ้โหบีเอ็มมองเรื่องไร้สาระนะ
ฮะ
ย่าจะทำงานแล้วเนี่ย
เออไปค่ะ
ผมจะเช็ดขี้น้องอีก
บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่ๆนะคะเดี๋ยวหนูจะเช็ดตัวก่อนนะคะเช็ดอื้อก่อนนะคะ อ่าสวัสดีพี่ๆนะคะ
ก็ต้องไปทำกับข้าวก่อน
สวัสดีพี่ชันนี้นะคะ
เอาเอเออะมา
นี่
เอ
สวัสดีนะคะพี่สาว อ่ะมาดูหลานสาวก่อน
เอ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 
มาดูหลานสาวก่อนค่ะ
เอเอ
จะดูหลานสาวหรือหลานชายคะหลานชายงองแงมากเลยค่ะ
เอเอนกขมิ้นเน
เอ๊ะหลานชายอะงองแงมากเลยค่ะ
เลี้ยงอ่อนเอ้ย เออกล่อมแล้วนี่ไงใครว่าไม่เลี้ยงก็เลี้ยงนี่ไงนี่ไงเอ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 
ดูทำเอ๊ะ
กำลังอ้อแอกำลังอ้อแอ
จะหลับอีกแล้วเหรอลูก
โอ้ย
จะหลับอีกแล้วเหรอคะ
ไอ้นอนในแก้วแก้วกล่อม
เงียว ไม่ให้หลับ
เอเอ
ไม่ให้หลับ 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 ไม่ให้หลับ
อามาโอดอ่ะจำจีมะเขือเปาะแปะ
<laughs> สรุปว่าเหมือนใครคะเหมือนใคร
กระเทาะหน้าแว่น
เหมือนพี่บีเอ็มไหมแล้วจะดื้อเหมือนพี่บีเอ็มไหม
ไอเรืออกแอนอาบน้ำท่าไหน
ให้เธอมาเป็นแม่
น้ำท่าวัด
ยกจอกใจให้เลย
แป้งที่ไหนพัด
แม่คุณเอ้ย เหมือนป๊าใช่
กระจกที่ไหนส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้องวู้
เหมือนป๊า
เอาไปเช็ดขี้ให้น้องก่อน
ป๊าเดี๋ยวให้น้องเช็ดตัวได้โอ้ โอ้
อืม
กำลังเคิมเนี่ย
โอเคไหมเดี๋ยวย่าเช็ดเช็ดขี้ให้น้องก่อน
โอเคโอเค โอเคนะคะบ๊ายบายนะคะ ยังคิดถึงเบลลี่นะ
จะมานอนได้ยังไงแล้วเธอก็ไม่ทำกับข้าว
อ้าว
หยุดหยุด
พี่ๆอยากเห็นเด็กโดนตีไหมคะ
หยุดค่ะ
พี่ๆอยากเห็นเด็กโดนตีไหมคะ
เช็ดขี้ให้น้องก่อน
สวัสดีค่ะพี่ซันนี่
อ่ะไม่ได้เดี๋ยวก่อน
อ่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ
อ้าว มันเป็นเรื่องอะไรจะไม่ให้ย่าทำอ่ะ
บี เอ็ม
เออก็นอนเดี๋ยวก็นอนด้วยกันอยู่แล้วมืดๆอ่ะ
อะไร เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาไม้เรียวตีเด็กก่อนโอ้ตีใครดี ตีคนนี้หรือตีคนนู้น
ย่าไปเอาน้ำมาไอ้นี่น้องก่อน
ฮะ ตีเบลลี่หรือตีพี่บีเอ็มดีตีสองคนเลย
นี่
ใช่ไหม
กล่องมั่งย่าเอ
งี่เง่าสองคนเลยใช่ไหม ใช่ไหม
ตุ้มกล่อมเลย
ใช่ไหมคะ
ตุ้มกล่อม
โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะ
ไปลงลิเกเขาบอก
บ๊ายบายนะคะวันนี้ไปเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะลูกๆพี่ๆบ๊ายบายค่ะ
หลังอึกสองทีนะครับวันนั้น
บ๊ายบายค่ะ อืม อืม <laughs>